สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 565 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับ @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งใน EP นี้นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่22ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระเครื่องทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมเหรียญคู่โชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับคู่นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมโชคดีหลังหนูนะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับอันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับผมจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับจะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับ โชคดีหลังหนูนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับวิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับ 2532 นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกเหรียญนึงนะครับผมจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผมมาแบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับผมระหว่างเป็นเหรียญโชคดีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมที่เป็นพิมพ์เล็กนะครับ คู่นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมวิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับปี 2532 นะครับผม เหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมคู่นี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ2รายการนี้นะครับผม650 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมรัชกาลที่5นะครับพี่ๆเสด็จประพาสยุโรปนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม เสด็จประพาสยุโรปนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับสำหรับหมายเลข2นี้นะครับผมเหรียญนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรัชกาลที่5นะครับผมเสด็จประพาสยุโรปนะครับ นี่นะครับ700 บาทนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา700แล้วกันนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญนะครับ พระจุฬาลงกรณ์นะครับผมนี่นะครับในการเสด็จประพาสนะครับผมยุโรปนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการหมายเลขที่2ใน EP นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่ผิวเหรียญนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมที่ผมได้มาเลยนะครับผมหมายเลขที่2นี้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่3นะครับผมรายการนี้จะเป็นเต่านะครับหลวงปู่หลิวนะครับผมเต่าหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นไตรมาสนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ3รายการแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ950 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเต่ารุ่นไตรมาสนะครับผม3รายการนะครับ3เนื้อแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่หลิวนะครับผม อันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมปี36นะครับผมเต่ารุ่นไตรมาสนะครับ หลวงปู่หลิวนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับด้านหลังจะเป็นโค้ดภาษาจีนอยู่ตรงนี้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่3นะครับผมใน EP นี้นะครับเมื่อกี้เป็นองค์แรกนะครับผมถัดมาเป็นองค์ที่2นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆวัดไร่แตงทองนะครับผมสำหรับเต่านะครับ รุ่นไตรมาสนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับองค์นี้ด้านหลังต่อโค้ด88นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็โค้ดภาษาจีนตรงนี้นะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆนี่นะครับผม950 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผม3รายการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่3นะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่ 3 นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมมีต่อโค้ดภาษาจีนด้วยนะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ LINE แอดเลยนะครับผม174 OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็ 090 นะครับผม325 1096 นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่ 3 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 4 นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมอยู่แบบนี้เลยนะครับผมได้มาพร้อมทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นะครับขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมเนี่ยนะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแล้วก็พร้อมสร้อยห้อยเลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูตรงด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ 4 นี้นะครับผม650 บาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ เป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลขที่ 4 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข5นะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อ พิมพ์เนื้อเกสรนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับ หมายเลขนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผม800 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาเนื้อเกสรนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมฝังตะกรุด1ดอกตรงนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหลังยัน ดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผมจะเป็น พระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ 5นะครับผมใน EP นี้นะครับ800 บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อผงนะครับ วัดบ้านจานนะครับผมหลวงปู่หมุนเนื้อผงองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ600 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่หมุนหมายเลขที่6นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ วัดบ้านจานนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรครับ นี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข7นะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ รายการหมายเลขที่7นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม700 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาพิมพ์ปลดหนี้เนื้อเกสรหลังยันนะองค์นี้นะครับผม หมายเลขที่7นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออภัยด้วยนะครับผมเป็นหลวงปู่ศิลานะครับเป็นพระผงนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผม หลวงปู่ศิลานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับ น่าจะเป็นรุ่นโชคเหนือเมฆนะครับพี่ๆนี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่สำหรับรายการหมายเลขที่8นี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับถัดมาครับผมหมายเลข9นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับทางช่องนะครับผมในราคา550 บาทนะครับผม550นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลขที่9นะครับผมใน EP นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพระสมเด็จนะครับ หมายเลขที่9นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่10นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนี่ยนะครับหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500 บาทนะครับผมหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อสุดนะครับผม พระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมนี่นะครับวัดกาหลงนะครับพี่ๆนะครับ หมายเลขนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมอยู่ในเลี่ยม3ห่วงนะครับ นี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่11แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับพระครูสมุทรนะครับผมธรรมสุนทรนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพี่ๆปี2520นะครับผม รายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยม3ห่วงแบบนี้เลยนะครับ500 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่12นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับปีพ.ศ. 2469นะครับรายการนี้500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับผมหมายเลขที่12นี้นะครับ นี่นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมปี2469นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่13นะครับเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ หมายเลขที่13องค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคา450นะครับผมเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่13นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับชุดนี้จะประกอบไปด้วยนะครับผมล็อกเก็ต รูปไข่นะครับผมแล้วก็จะเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่แล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับชุดนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา650นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนำล็อกเก็ตออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผมสำหรับ ชุดกรรมการหลวงปู่ทิมนะครับอันนี้เป็นล็อกเก็ตรูปไข่นะครับพี่ๆองค์แรกนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับผมจะมีเป็นพระปิดตานะครับนาคปรกนะครับผมแล้วก็เป็นจีวรนะครับผม นี่เป็นรายการแรกในชุดนี้นะครับชุดนี้จะมีทั้งหมด3รายการด้วยกันนะครับถัดมานะครับผมอีกรายการหนึ่งรายการที่2นะครับผมก็จะเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับผมขุนแผนผงพายกุมารนะครับ พิมพ์ใหญ่ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่14นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับด้านหลังจะมีเป็น เหมือนจะเป็นพระตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ราคา650 บาทนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมชุดนี้นะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นรายการที่3นะครับผมในชุดนี้นะครับก็จะเป็นนะครับล็อกเก็ตพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับล็อกเก็ตสี่เหลี่ยมหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้ครับด้านหลังจะเป็นพญาครุฑนะครับแล้วก็จะเป็นนาคปรกนะครับผมแล้วก็ผ้าจีวรนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่14นี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมชุดกรรมการนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับหมายเลขนี้นะครับผม700 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเสมา8รอบนะครับผม700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ เสมา8รอบลงยานะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับรายการที่15นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ปี2518นะครับผมนี่นะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับพี่ๆห่วงเชื่อมนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นปี2465นะครับพี่หลวงพ่อฉุยองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับนี่นะครับ วัดคงคารามนะครับพี่ๆหมายเลขที่16นี้นะครับผมนี่นะครับแบ่งปันให้ในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับพี่ๆองค์นี้ก็650นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังรอยจานแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่17แล้วนะครับผมนี่นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่ไข่นะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะมีเป็นรอยจานมือแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ650 บาทนะครับผม ถัดมานะครับเป็นหมายเลขที่18นะครับผมอันนี้จะเป็น ยันดวงนะครับผมหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับพี่ๆองค์นี้600 บาทเท่านั้นนะครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับ นี่นะครับ วัดบ้านจานนะครับพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ดวงเศรษฐีเสาห้านะครับ นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม600 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมาครับหมายเลขที่19แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับรายการหมายเลขที่19นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่19แล้วนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ450นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่20นะครับผมรายการนี้นะครับเป็นปิดตานะครับผมยันดวงเล็กเนื้อก้นครกนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่20นี้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่21นะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับ พระศิวลีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม350 บาทนะครับพระศิวลีเนื้อผงเกสรนะครับ หลังยันนะนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะครับผมเก่าๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้400 บาทนะครับผมรายการที่21นี้แล้วนะครับผมเป็นพระศิวลีหลังยันนะนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 22 นะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับผม จะเป็นเหรียญนะครับผมมทบ7นะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญมทบ7นะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับปี 2518 นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมนี่นะครับ มณฑลทหารบกที่ 7 นะครับ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับพี่เหรียญมทบ7นะครับผม หลวงพ่อเกษมนะครับพี่รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 22 ใน EP นี้แล้วนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้นะครับผมที่ LINE แอดนะครับผมตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทร 090 นะครับผม325 1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ 22 ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผม ก็เพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมแจ้งชื่อแจ้งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ